เราลงมาดูสารอันตรายที่อยู่ในขยะอิเล็กทรอนิกส์กันดีกว่าครับ ตะกั่วเป็นสารประกอบในการบัดกรีแผ่นวงจรพิมพ์หลอดภาพรังสีแคโทดเป็นต้น โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจะไปทำลายระบบประสาทส่วนกลางระบบโลหิตการทำงานของไตแล้วก็การสืบพันธุ์นอกจากนี้พิษจะสะสมได้ในสิ่งแวดล้อมก็เลยก่อให้เกิดผลเฉียบพลันหรือแบบเรื้อรังได้ทั้งในพืชแล้วก็สัตว์ด้วยแคดเมียมมักพบในแผ่นวงจรพิมพ์ตัวต้านทานแล้วก็หลอดภาพรังสีแคโทดซึ่งสารนี้นะครับจะสะสมในร่างกายโดยเฉพาะที่ไต ทำลายระบบประสาทส่งผลต่อพัฒนาการแล้วก็การมีบุตรหรืออาจจะมีผลกระทบต่อพันธุกรรมด้วย ปรอทมักพบในตัวตัดความร้อนสวิตช์แล้วก็หลอดฟลูออเรสเซนต์โดยจะส่งผลในการทำลายอวัยวะต่างๆรวมทั้งสมองไตแล้วก็เด็กในครรภ์มารดาได้ โครเมียมที่มีประจุบวกหกใช้ในการป้องกันการกัดกร่อนของแผ่นโลหะเคลือบสังกะสีซึ่งสามารถผ่านเข้าสู่ผนังเซลล์ได้ง่ายแล้วก็ส่งผลในการทำลาย ดี เอ็น เอ แล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งสำหรับมนุษย์ วิลเลียมใช้ในแผงวงจรหลักเป็นการก่อมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งปอดถ้าหากสัมผัสเราก็จะทำให้เกิดแผลที่ผิวหนังอย่างรุนแรง สารหนูใช้ในแผงวงจรซึ่งทำลายระบบประสาทผิวหนังแล้วก็ระบบการย่อยอาหารหากได้รับปริมาณมากแล้วก็อาจทำให้ถึงตายได้ แบเรียมใช้ในแผ่นหน้าของหลอดรังสีแคโทดซึ่งเป็นสารที่มีผลต่อสมองครับทำให้สมองบวมกล้ามเนื้ออ่อนล้าทำลายหัวใจตับแล้วก็ม้ามด้วย โพลีไวนิลคลอไรด์หรือว่า พี วี ซี เป็นพลาสติกที่ใช้ในชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็ใช้เพื่อเป็นฉนวนหุ้มสายไฟ เมื่อนำไปเผาทำลายจะทำให้เกิดสารไดออกซินคลอไรด์และก็สารฟิวแรนซึ่งตกค้างแล้วก็สะสมอยู่ในสิ่งแวดล้อมด้วยความเป็นพิษสูงปรี๊ดแล้วก็ยังมีสารก่อมะเร็งด้วย สารทนไฟซึ่งทำจากโบรมีนที่ใช้ในแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์และก็พลาสติกต่างๆแล้วก็เมื่อถูกเผาจะก่อให้เกิดสารโบรมิเนตไดโอซินและก็ฟูแรนซึ่งจะเป็นสารพิษอันตรายอุ้ยแม้กระทั่งเข้มข้นต่ำก็ยังอันตรายมากเลยนะครับ สารพิษสะสมในสิ่งแวดล้อมก่อมะเร็งแล้วก็ทำให้ความสามารถในการเรียนรู้และความทรงจำสูญเสียไป การได้รับสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายเกิดได้จากหลายช่องทางครับอย่างเช่นการสัมผัสการสูดดมแล้วก็การกิน ซึ่งสารเหล่านี้สามารถปนเปื้อนได้ในห่วงโซ่อาหารรวมถึงอาหารของมนุษย์นะครับอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์บกนมสัตว์น้ำแล้วก็พืช